ค่ะและตอนนี้อุ้งอิงก็มาอยู่กับพี่สุดหล่อนะคะชื่ออะไรคะ
โอ้โห ผมอุ้ยครับอุ้ยพี่อุ้ย
พี่อุ้ยนะคะวันนี้พี่อุ้ยมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้ามาร่วมชมรมนี้ค่ะ
พี่อุ้ย เอ่อก็ BOYZA โซน
อ่ะ
ชลบุรีระยองนะฮะกลุ่มนี้มีแต่มิตรภาพนะครับ
มีแต่มิตรภาพในความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมชมรมยังไงบ้าง
นะครับ ก็รู้สึกดีครับแล้วก็น้องๆเป็น
อืม
เอ่อน่ารักมากทุกๆคนน่ารักมาก
น่ารักมากทุกคนน่ารักมาก
ใช่ใช่ทุกๆคนน่ารักมากอัธยาศัยดีมากครับมีอะไรช่วยเหลือกันฮะตลอดตลอด
อืม ค่ะแล้ววันนี้ได้มาที่มูลนิธิพัทยาได้อะไรมาฝากน้องๆบ้าง
ครับ วันนี้ผม
อืม
เอ่อผมและทีมงานผมนะฮะทีมงานทีมงานในเรื่องของกับข้าวกับปลาเนี่ย
อ่า กับข้าวกับปลาค่ะ
อ่ากับข้าวกับปลาเนี่ยคืออันนี้สำคัญนะอาหารต้องเดินด้วยท้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ต้องเดินด้วยท้องแปลว่าเอาทำกับข้าวมาให้น้องใช่ไหมคะ
ทำกับข้าววันนี้ทำกับข้าวมาให้น้องๆ
ทำกับข้าวแต่ว่าพี่ทำอะไรหรือเปล่าทำกับข้าวเองหรือว่าให้น้อง
ใช่ เอ่อ ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอน ให้ทีมงานทำน้องๆช่วยกันทำ
น้อง อันนี้กินแรงนี่กินแรงน้องๆ
นะ บ้าง แอบชิมมาแล้วฮะก็จะมี
อ้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
อืม
อร่อยมากนี้เลยมีมีอะไรบ้างมีขนมจีนน้ำยาปู
อ่ะ อ่า
อ่ามีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
โอ้
ว้าวแล้วมีเอ่อ
สุดยอด
กระเพาะปลา
เยอะอ่ะต้องเยอะแน่แล้วพี่เขาคิดไม่ออกว่ามีเมนูอะไรบ้างก็คือ
มีกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
อ่านี่ก็สูตรเด็ดสูตรฮ่องเต้เลยน้ำแดง้
โอ ห้องเต้เลยนะมาจาก
นะ อ่าใช่แล้วก็มีน้องอาร์มี่อีกส่วนหนึ่งที่นำข้าวมันไก่มาช่วยเหลือ
อืม คือเยอะเยอะมาก
อีก เยอะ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 ครับวันนี้อิ่มหนำสำราญกันแน่นอน
และจากจากตรงนี้ไปก็คือเราจะไปกิจกรรมที่ไหนบ้างเอ่ย
อ่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลย
ยังไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่
แต่คิดว่าน่าจะมีทุกเดือนหรือเปล่า
เอ่อทุกเดือนหรือเปล่า
น่าจะ
อันนี้เดี๋ยวต้องขอคุยกับท่านประธานโซนก่อน
อื ม แต่ว่าวันนี้ก็คือมีความรู้สึกดีมากที่ได้มาร่วมชมรมแล้วก็ได้มาร่วมบริจาคสิ่งของให้กับน้องๆเขานั่นเองค่ะเป็นว่า
ก็ดีใจครับดีใจ ใช่
เราไปถามจากความรู้สึกหลายๆคนเลยดีกว่าจากถามพี่สุดหล่อแล้วไปถามคุณพี่สุดสวยต่อดีกว่าไปกันเลยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
อืมครับเยี่ยม ครับ ครับ
และนี่นะคะก็อยู่กับคุณพี่สุดสวยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่สุดสวยชื่ออะไรคะ
ชื่อเป้ค่ะ
พี่เป้นะคะกิจกรรมนี้ คือเรามีการร่วมกิจกรรมยังไงบ้างเอ่ย
ก็มาจัดกิจกรรมให้กับน้องอะค่ะแล้วก็
มากิจกรรมมีกิจกรรมอะไรบ้างอะเอาแค่หลักๆละกันอะ
เกมเนาะ
มีเกม
ก็มีเกมมาแจกอาหารให้กับน้อง
ให้น้องเขาร่วมเกม อ่า
แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะช่วยเหลือน้อง
อ่ามีการบริจาคมอบสิ่งของให้น้องพาน้องเล่นเกมสนุกสนานมีการกรี๊ดกราดให้น้องเขาผ่อนผ่อนคลายความเครียดนั่นเองในความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมชมรมนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีอะค่ะมีความสุข
ดีได้ร่วมชมรมนานหรือยังอะเอาอย่างเงี้ย
นานหรือยังพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
พักใหญ่ๆถึงปีไหม
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงรู้จักชมรมนี้ได้ยังไงอะคะ
รู้จักจากทางเว็บไซต์ค่ะ
เว็บไซต์คือเราเข้าไปดูเองเลยหรือเปล่า
เผอิญแฟน
อ๋อ ตายแล้วเรียกว่าโสด <laughs> ถึงว่า อ่าคือแฟนมากับแฟนแฟนแฟนเข้าชมรมแล้วก็นั่งเป็นตุ๊กตานั่นเองตุ๊กตาข้างรถมาด้วยกันก็มาร่วมกิจกรรมพาน้องๆเล่นเกมสนุกสนานซึ่งว่าข้างในนี่เสียงดังไปว่าต้องสนุกอย่างแน่นอนแล้ววันนี้ก็มากับแฟน
ค่ะ น้องดื้อด้วยค่ะ
<laughs> ได้ยังไงได้ยังไง
ดื้อไม่ฟังอะค่ะคืออยากได้ของนะแต่ไม่ฟัง
อ่า อ้าวอย่างนี้เราก็ต้องคุมเข้มกันหน่อยอยากได้ของต้องร่วมสนุกอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าคืออ่ะสมมติว่าถ้าพี่มาแล้วพี่คิดว่าอยากจะมาอีกบ่อยๆหรือเปล่า
ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาอีก
มาอีกบ่อยๆถ้าคนที่เขาอยากจะมาร่วมบริจาคตรงนี้อ่ามีแนะนำแบบว่าชวนชวนชวน ยังไงบ้าง
ก็ให้เข้ามาค่ะสถานสงเคราะห์พัทยาอยู่พัทยากลาง
อืม
เข้ามาติดต่อได้เลยค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็เดินทางสะดวกสบายเพราะว่าติดถนนสุขุมวิทเลยเข้ามาก็ติดต่อแล้วก็มาร่วมบริจาคกันได้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวให้คุณพี่เขาไปควบคุมดูแลน้องดีกว่าเพราะว่าน้องดื้อนั่นเอง
ใช่
<laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะและนี่ก็คือพี่สุดหล่ออีกคนนะคะหล่อไหมคะหล่อค่ะอยากรู้ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อหลังครับ
พี่หลังนั่นเองค่ะพี่หลังนะคะคือวันนี้ได้พาน้องๆร่วมกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อ๋อก็คือจะเป็นกิจกรรมของทางอ่าโซนอ่าของกลุ่มขับ Truck BOYZA โซนของโซนชลบุรีระยอง
อืม
ก็มีการรวมอ่ารวมตัวกัน แล้วก็มีการบริจาคเงินกัน
อืม
แล้วก็เพื่อที่มาทำกิจกรรมที่นี่ แล้วก็ก็คือกิจกรรมหลักๆของเราก็คือจะเป็นการอ่าร่วมรับประทานอาหารกับน้องๆและบริจาคสิ่งของที่ทางอ่ามูลนิธิยังขาดเหลือนะครับอ่า
อืม ค่ะ นะคะร่วมรับบริจาคหรือว่าร่วมรับประทานกับน้องๆดูแล้วน่าจะอบอุ่นนะคิดว่าอบอุ่นมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราก็รวบรวมสมาชิกกันมาก็ประมาณร้อยยี่สิบคนได้
อืม โอ้โหเยอะเลย
แล้วก็รถรถที่มาก็อยู่ประมาณหกสิบคัน
หกสิบเหรอเมื่อสักครู่พี่สิบอกว่าอ๋อตอนนี้น่าจะหกสิบเพราะว่าเดิน
ใช่
survey ดูแล้วน่าประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่คืออาจากที่ลงทะเบียนไว้ประมาณหกสิบแต่มันก็จะมีทางสมาชิกทางกรุงเทพที่ลงมาด้วยร่วมงาน
อืม มีกรุงเทพ
ใช่ก็คือมามันมีการมาจองโรงแรมที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืน ก็คือเกิดจากความที่แบบตั้งใจจริงๆ ที่อยากจะมาร่วมงาน
หุยจองโรงแรมที่พัทยาด้วยนะถ้าชมรมนี้ไปถึงที่ไหนโรงแรมนั้นเต็มชัวร์เพราะว่าชมรมนี้คนเยอะมากทีเดียวแล้ววันนี้พี่ดังเอาอะไรมาฝากน้องๆคะ
เต็มครับ ใช่ อ่าวันนี้นะฮะวันนี้ก็จะผมส่วนส่วนใหญ่ผมจะดูภาพ
คงไม่ใช่ว่าเอาใจมาฝากนะต้องมีสิ่งอ่าสิ่งของติดไม้ติดมือมาด้วย
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็มีมีการนัดนานัดแนะกันไปซื้อของที่แมคโคร
อ่า อือหือ
ก็คือซื้อทั้งหมดประมาณหมื่นเจ็ด
โอ้หมื่นเจ็ด
ก็ใช่มีการรวบรวมเงินส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วน
สุดยอด ใจหล่ออ่ะใจหล่อมาก
ใช่ ส่วนหนึ่งครับก็คือช่วยๆกันครับ แล้วก็มีการมีการนัดแนะกันไปช่วยกันขนของเพื่อที่จะเข้ามาที่นี่ส่วนหนึ่งครับงานหลักๆก็คือจะเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่า
อืม ค่ะ
คือใครใครพอที่จะแนะนำอะไรขึ้นมาใครพอที่จะแนะนำช่วยเหลือตรงไหนได้ คนนี้ทำกับข้าวเป็นคนนี้เล่นดนตรีเป็น คนนี้พอที่จะทำกับอ่าอ่าเขาเรียกบริจาคขนมหวานไอติมอะไรพวกเนี้ย
อืม เป็นกู๊ดไอเดียมาก เป็นความคิดที่บอกว่าได้บุญด้วยได้ทำบุญด้วย
ใช่
ได้เหมือนว่ามารวมกลุ่มกันเจอหน้ากันว่าเฮ้ยใครอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับช่วยเหลือกันมากกว่าครับ
เจอหน้ากันแบบชมรมนี้สุดยอดจริงๆ เสื้อสวยด้วย ไม่เชื่อดูข้างหลัง ดูข้างหลังเป็นไงเป็นไง ปั่นน้ำใจให้น้องเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้ก็คือคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะมาตรงนี้โดยตรงใช่ไหม
ใช่คือก็คือเงินส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าอ่าค่าดำเนินการแล้วทั้งหมดก็จะเป็นการบริจาคให้กับทางตรงนี้ให้ทั้งหมด
อืม อืม
ก็คือการเงินการหาเงินมามามาร่วมกิจกรรมตรงนี้มีมาหลายวิธีเหมือนกันก็คือเป็นวิธีแรกก็คือการบริจาคเสื้อ
อืม
หลังจากที่หักต้นทุนแล้วก็เอามาตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็การจัดการแข่งขัน
การแข่งขันคือ
ของเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ทำอะไรกันบ้างอะ
ก็มีการแข่งขันแดกที่พระรามสองสนามเทพนคร
โอ้
ก็คือเงินส่วนหนึ่งก็คือมาจากหลายๆที่จากตัวส่วนบุคคลเองจากการจัดกิจกรรมแข่งรถเองแล้วก็การขายเสื้อทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างโอเคค่อนข้างเยอะพอสำหรับการที่จะทำให้น้องๆหลายๆคนที่อยู่ที่เนี้ยมีรอยยิ้มกันไปอีกนาน
อืม ค่ะ เนี่ย
ครับเดี๋ยวลองไปลองไปดู
ขนาดยืนอยู่ข้างๆยังมีรอยยิ้มเลยน่ะ
ใช่
คืออบอุ่นไปด้วยอยู่กับคนที่แบบใจหล่อแล้วแบบอย่างนี้เลยกิจกรรมแบบนี้ขอให้มีไปเรื่อยๆ
ครับ เดี๋ยว
แล้วก็ขอให้มีไปนานๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเข้าร่วมชมรมมีวิธีโดยการ
อ่าร่วมร่วมชมก็คือจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 Truck BOYZA
ค่ะ
ครับไทยแลนด์แล้วก็อ่าจะเป็นในส่วนของปิกอัพ
อืม
ของของเรานี้ก็คือจะเป็นส่วนของปิกอัพในในส่วนของ Truck BOYZA เนี่ยจะมีทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์
อืม
แล้วก็รถปิกอัพทุกทุกอ่า
เอะแต่ว่ามอไซค์นี่จะลำบากหน่อยหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเดินทางกันเดินทางไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่คือในส่วนของเราเนี่ยจะเป็นของปิกอัพทั้งหมด
อืม
ครับอ่าแล้วก็คือมีอีกวิธีหนึ่งคือเป็น Facebook ในกลุ่มของ Truck BOYZA อ่าโซนชลบุรีระยองอ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็
อืม
add เข้าไปได้ครับ
มีมีอะไรบ่งบอกว่าเฮ้ยนี่กลุ่มบอยซ่าของเรามีแบบ อะไรท่าทางอะไรไหมบอยซ่า
อ่า ต่อก็มันก็จะมีแต่แค่สัญลักษณ์ของสติกเกอร์
สัญลักษณ์คือ
อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของขับใหญ่ Truck BOYZA แล้วสัญลักษณ์ของอ่าของตัวโซนโซนชลบุรีระยองต้องเป็นแบบเนี้ยเขาต้องเข้าไปดูที่หลังรถเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ อ๋อจะมีติดรถก็คือสัญลักษณ์ของบอยซ่านั่นเอง
อ่า อ่าเป็นบีแซดครับอ่า บี แซด โซนชลบุรีระยองอ่า
อ๋อจะมีสัญลักษณ์นั่นเองนะคะเราไปดูสัญลักษณ์กันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ใช่ ครับเข้ามาดูครับ ตรงนี้เลยครับ
อ่า
ใช่ครับถ้าเห็นสัญลักษณ์
นี่คือชมรมนี้
อ่าถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของของเราที่อยู่โซนภาคตะวันออกนะครับ
เอาละค่ะขอบคุณพี่หลังมานะคะที่ได้มาแชร์ความรู้ความรู้สึกให้เราได้ชมกันในวันนี้นะคะเป็นว่าตอนนี้เราไปร่วมกิจกรรมข้างในกันต่อเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
ไปค่ะ โอ้ยท่านผู้ชมและนี่นะคะก็คือน้ำดื่มไม่ได้โฆษณาของใดๆทั้งสิ้นนะไม่ได้โฆษณาแต่ว่าเป็นน้ำดื่มเฉพาะทางชมรมที่เขาต้องมีการดื่มน้ำกันนั่นเองคือพูดมากนั่นเอง อันนี้ก็คือหลากหลายรูปแบบแต่ว่าไม่ได้โฆษณาปิดบังไว้แต่อยากให้ดู เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูของบริจาคกันค่ะไปเลย โอ้ ข้างหน้ากองเหมือนภูเขาเลย และนี่คือว้าวของบริจาคทั้งหมดเลยสุดยอดปะล่ะโหยทุกอย่างเลยนะคะมีทั้งนมขนมข้าวสารน้ำดื่มเอาเป็นว่ากินทั้งปียังไม่หมดถ้าเป็นแถวบ้านอุ้งอิงนะกินทั้งหมู่บ้านเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดมีของเครื่องใช้ด้วยค่ะ และตรงนี้ ไป คืออาหารการกินนั่นเอง นี่ไง เฮ้ยแอบกินได้ประมาณนี้ <laughs> และนี่นี่ไง ขนมจีน ใครๆก็มาบริจาคขนมจีนเป็นว่าน้องๆอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว น้ำลายสอไปดีกว่าเฮ้ยนี่ไงมีไอศครีมด้วยคือทุกอย่างครบนั่นเองแปลว่าตอนนี้ เราไปข้างนอกดีกว่าก่อนที่ขนมจีนจะหายไป <laughs> ไปแล้วค่ะ
แล้วก็อาจจะทุกอย่างก็อาจจะประมาณสัก
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของอุ้งอิงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าอุ้งอิงจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปที่ไหนก็ติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ